รักกันแค่ไหนก็ไม่รอด ถ้าไม่เลิก สาม พฤติกรรมนี้นะครับ นะ หนึ่งเลย ต่างคนต่างเงียบหายไป บางครั้งเมื่อทะเลาะกัน คุณก็เลือกที่จะต่างคนต่างเงียบ เพื่อให้อะไรอะไรมันดีขึ้น แล้วก็ค่อยๆกลับมาคุยกันนะฮะ แต่ถ้าหากเงียบหายนานเกินไป ความรักก็คงจะหายตามไปด้วย นะครับ ข้อสองครับ เก็บงำทุกอย่างไว้ในใจ บางเรื่องที่เราคิดว่ามันไม่หนักหนาอะไร ก็จะเก็บไว้ในใจ ไม่พูดคุยกัน ไม่เคลียร์กัน ปล่อยให้มันผ่านไปเงียบๆ แต่พอเจอพฤติกรรมเดิมๆ สิ่งที่เก็บไว้อาจจะกลายเป็นระเบิดเวลา ที่กำลังนับถอยหลังอยู่ก็ได้ นะครับ ข้อสามครับ จะเอาชนะอย่างเดียว ฉันต้องชนะ ฉันต้องได้ทุกอย่าง ฉันถูกเสมอ ฉันไม่ยอม การเอาชนะอย่างเดียวเนี่ยนะฮะ จะทำให้เป็นปัญหาใหญ่โต ทะเลาะกันไปมา ไม่มีใครยอมใคร ความสัมพันธ์จะหักเป็นสองท่อนเลยนะครับ ต่อไม่ติดอีกแล้ว ถ้าคุณคิดแต่จะเอาชนะ รีบปรับปรุงตัวด่วนเลยนะครับ